เรื่องราวของลูกชาวนา สู่ศิลปินนักวาดภาพ
งานที่ขายได้ชิ้นแรกตอนนั้นขายในราคาเท่าไหร่จำได้ไหมคะ
หนึ่งพัน บาท
แล้วภาพมูลค่าสูงที่สุด
ล้านหนึ่งครับ
โอ้โห
หาโจทย์สุดโหดที่ใครเห็นก็ต้องร้อง
ครูปานต้องสุ่มเลือกหมายเลขที่คิดว่าเปิดมาแล้วเราจะคาดเดาได้
เลขเก้าได้ไหมฮะ
โอ้ มืดตึ๊บเลยอะ
มันยากมากเลย
ท่านผู้การครับอัจฉริยะเกินร้อยท่านนี้เป็นคนที่ผมสนิทและคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับรู้จักกันมาประมาณ ยี่สิบ ปีได้ครับเขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าตอนเด็กๆที่บ้านยากจนมากครับคุณพ่อคุณแม่เป็นชาวนาแล้วก็พี่สาวเนี่ยเรียนสูงสุดก็คือป หก คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเงินส่งครับถ้าเขาอยากเรียนต่อมีทางเดียวครับต้องไปบวชเขาจึงบวชเรียนครับเพื่อศึกษาวิชาความรู้แต่เขาไม่ลืมสิ่งที่เขารักที่สุดนี่ก็คือศิลปะและการวาดภาพครับและสิ่งนี้แหละครับพาเขาเดินทางไปรอบโลกเพื่อแสดงงานผมอยากให้ท่านรู้จักกับผู้ชายคนนี้คนที่จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากให้กับพวกเราทุกคนเชิญครับ
ครูปาน
สำนึกคลังนอก
เอ้ยใช่ครูปานที่ง้อตามอยู่แน่เลยอ่ะ
เหรอฮะ
เขาตามอยู่ใน ไอ จี
ครูปานเป็นชาวบุรีรัมย์นะครับ เป็นชาวนา อยู่ท้องไร่ท้องนามาตั้งแต่เด็กๆครับก็ด้วยความยากจนนี่แหละครับเราไม่มีสตางค์เนาะเราก็เลยต้องไปบวชเรียน ที่วัดชูจิตธรรมารามอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการบวชเรียนช่วงนั้นนะครับก็คือเราต้องเรียนทั้งทั้งทางโลกด้วยแล้วก็ทางธรรมด้วย
แกไปเรียนน่ะเพราะว่าบ้านเขาบ่มีเงินสิส่ง บอกให้ตาให้ลูกสู้ เขาบ่มีตังหลายสู้ไปเด้อ คิดถึงจน น้ำตาออกไปแล้ว
แล้วก็ระหว่างนั้นครูปานก็ได้มาเรียนที่กรุงเทพกับครูโตมหลวงจิราธรเป็นช่วงเวลาที่เราเรียนรู้ศิลปะเป็นช่วงเวลาที่เราหาตัวตนหาสไตล์ของตัวเองใช้เวลาประมาณโอ้โหนานนะครับห้าปีนะ เริ่มต้นสั่งสมประสบการณ์นะรู้จักผู้คนในในวงการศิลปะสั่งสมการทำงานในการแบบเป็นช่างภาพเอ่ยเป็นนักวาดภาพประกอบนะครับจน จนวันหนึ่ง คือเขาอยากได้ artist ไปโชว์ที่สิงคโปร์ปรากฏว่า มันเป็นการโชว์ที่ มันโซเอา ภายในสามวัน
อื้อฮื
อืม
อ
จน
อุ้ยเก่งจังครู
แกลเลอรี่ที่สิงคโปร์ครับก็คิดว่างานเราขายได้ ก็เลยพาเราไปทั้งสิงคโปร์ทั้งฮ่องกงทั้ง
อื้อฮื อ
อัมสเตอร์ดัมไปถึงนิวยอร์กงานนั้นชื่อว่า Affordable Art Fair นะครับ
อืม
โอ้ครูเท่เลย
มันเป็นความใฝ่ฝันของเราว่าครูปานอยากจะไปโชว์สักครั้งหนึ่งนะในชีวิตที่นิวยอร์กนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเริ่มเห็นงานครูปานเยอะขึ้น แล้วก็มีคนสะสมผลงานของครูปานเยอะขึ้นในประเทศไทย
ภูมิใจมาก บ่คิดว่าเด็กบ้านนอกสิมาไกลขนาดนี้ มาเห็นแล้ว โอ้ย ลูกแม่นี่ไปไกลแรงอยู่ตั่วเนี่ย คิดว่าจั่งซี้นะ มาเห็นแล้ว โอ้ ลูกนี่ไปไกลอยู่ตั่วเนี่ย
จากเด็กที่เกิดในท้องไร่ท้องนานะครับครูปานก็ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองมีทุกวันนี้ได้ แต่ที่มีทุกวันนี้ได้ครูปานเชื่อว่ามันมาจากโอกาสและการศึกษาที่เราได้รับครับ
โอ้น่าชื่นชมโอ้เป็นตุ๊กตาด้วย
อื้อฮือ
โอ้โห
อืม
โอ้โฮ
สวยงาม
ว้าว
เย้ ดีใจอะ
เจ๋งมาก
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครูป
ครู
ครับผมสวัสดีครับ
าน โอ้โฮ แฟนคลับนะคะ
โอ้ย
<chuckles>
แฟนคลับครูเงาะเช่นกันครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม
ครูปานเพิ่งรู้นะคะว่าตอน ตอนเด็กๆครูปานเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ลำบากมาก่อน
ใช่ครับ
ครับ
ลำบากแค่ไหนครูปานเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อืมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเลยครับเป็นเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งเลย
อืม
ครับ
อืม
ก็คือใช้ชีวิตหาปูหาปลาหาอาหารกินเองแล้วก็
อืม
ลำบากขนาดที่ว่าไม่เคยได้สตังค์ไปโรงเรียนเลย
อืม แล้วจริงๆชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ชอบตั้งแต่เด็กเลยครับจำความได้ว่าเข้าปหนึ่งอ่ะเราไม่รู้ว่านั่นคือวิชาศิลปะเนาะ
อืม
แต่ว่าครูผสมสีให้ดูในแก้วอ่ะที่เป็นแบบใส่สีที่เป็นผงๆอะครับใส่สี
อ่าใช่ใช่
อืม
ฟ้าเข้าไปฟุ่มเข้าไปในแก้วแล้วมันละลายแล้วก็ใส่สีเหลืองเข้าไปฟุ่มลงไปแล้วมันกลายเป็นสีเขียวเรารู้สึกว่า
มันว้าวมัน
เฮ้ยทำไมมัน
Amazing
ว้าวมันว้าว
มันมันเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ได้แล้วเรา
<chuckles>
เออใช่
เออ
ก็รู้สึกมันว้าวมาก
ใช่
เออ
เฮ้ยมันกลายเป็นอะไรที่สวยมากอ่ะเรารู้สึกว่าเราชอบตั้งแต่
เออ
ครับ
วันนั้นเป็นต้นมา
แล้ว แล้วจากสามเณรอะ
ครับ
กลายมาเป็นศิลปินระดับโลกแบบเนี้ย
โอ้ย
ได้ยังไงอะคะ
อย่าอย่าขนาดระดับโลกเลยครับ
โอ้ มันโกอินเตอร์แล้วไง
ก็ก็จริงๆมันเริ่มตอนมัธยมต้นนะครับเราก็รู้ตัวว่าเราชอบวาดรูปมาค้นพบตอนอายุสิบสี่
ค่ะ
แล้วพอค้นพบว่าตัวเองเนี่ย ชอบจริงๆ
อืม
ก็เลยศึกษาหาความรู้ด้วยการเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือ
อืม
อ่านเรื่อง artist ระดับโลกอ่าน
อืม
ครับ
เรื่อง artist ไทยแล้วก็ศึกษาเรื่องเขาเขียนกันยังไงเขาวาดยังไงศึกษาด้วยตัวเองมาตลอด
ครับ
อืม
จนวันหนึ่งก็มีโยมมาทำบุญที่วัดชื่อหม่อมราชวงศ์ทัศนีสุทัศนีท่าน
อืม
อืม
มาทำบุญที่วัดเยอะจนทางวัดเนี่ยก็บอกว่าให้สามเณรน่ะวาดรูปให้คุณหญิงรูปหนึ่ง
อ๋อ
อืม
เพราะว่าทางวัดไม่รู้จะอะไรให้ตอบแทนใช่ไหมครับเราก็วาดรูปคุณหญิงพอวาดเสร็จคุณหญิงก็นิมนต์มาคุยด้วย
อืม อืม อ
อืม
คุยืไปคุยมาคุณหญิงก็เอ๊ะสามเณรรูปนี้แปลกกว่าทุกคนฮะเพราะว่าถามอะไรก็รู้รู้จักปิกัสโซ
ม อืม อ
โมเน่มาเน่แวนโกะโกแกง
ื ม โอ้โฮ
คือก็คุยกับคุณหญิงรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
คุณหญิงก็เลยสนับสนุนแล้วก็ได้มาเจอกับครูโตหม่อมหลวงจิราธร
โอ้โฮ ก็ได้เรียนกับครูโตเลย
ใช่ก็ได้เรียนครูโตครูโตก็สอนเหมือนเปิดโลกให้เราอะว่าแบบ
ครับ
โอ้โหมันมีมันมีวิธีการวาดรูปเยอะมาก
ครับ
อ้อ
อุ๊ยเขาโชคดีมากที่ได้ไป
เออ
ครับ
เรียนกับครูโตนะ
ใช่ ไปแบบ
ใช่
เริ่มจากครูโตเลย
โอ้โฮ
แล้วเราเจอสไตล์ของเราเมื่อไหร่ฮะ
<laughs> ต้องเล่าให้พี่หอยฟังว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยเราเป็นด้วยความเป็นพระเนาะ
อืม
ด้วยความเป็นพระแล้วเราก็เราอยู่ในกฎเกณฑ์เยอะการที่จะหาตัวตนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับเราเพราะเรา
ครับ
อืม
อยู่ตรงนั้นมานานเราอยู่ในกรอบมานาน
อืม
เราก็วาดแบบเหมือนจริง
อืม
ผ่านไปสามปีสี่ปีเรารู้สึกว่างานเราไม่มีเอกลักษณ์เลย
อ่า
อืม
จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเออฉันลองกล้าดีกว่าลองกล้าที่จะทำผิด
อืม
อืม
ลองกล้าที่จะออกจากกรอบโดยการวาดหน้าคน
ครับ
ให้ตาโตขึ้น
อืม
อื
เออจมูกให้เล็กลงเพราะเราไม่ชอบส่วนที่เป็นจมูกนะหรือแบบปากก็เล็กลงเพราะว่าตาเรา
อืม
ครับ
โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
พอวาดตาโตพอวาดแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังมองหาอยู่
อา
อา
ว่ามันไม่เหมือนใครมันคือการ create สิ่งใหม่คือการประดิษฐ์สิ่งใหม่ขึ้นมา
โอ้โฮ แต่ลายเซ็นของครูปานชัดมากอะค่ะ
เออ อ๋อ
ดูน่ารัก
ขอบคุณครับ
ถามมาเสียว่าแล้วงานแสดงที่ไหนที่ครูแบบมีความภูมิใจมากที่สุดอะ
น่าจะเป็นที่นิวยอร์กครับ
ค่ะ
ซึ่งเราใฝ่ฝันมากเราอยากไปเที่ยวนิวยอร์กมากมันสนุกมากมันเต็มไปด้วยผู้คนที่แบบ
อืม
อืม
ใช่
ใช้ชีวิตแบบเป็นสังคมของ art อ่ะเออ
แล้วเขาเห็นเห็นคุณค่ากับสิ่งที่ ที่มันเป็นศิลปะจริง
ใช่มันเห็นใช่เห็นเห็นคุณค่าของศิลปะ
ๆ อะค่ะ ย้อนกลับไปงานที่ขายได้ชิ้นแรกเลย ตอนนั้นขายในราคาเท่าไรจำได้ไหมคะ?
จำได้ หนึ่งพันบาท
อุ๊ย คนที่ได้ไปนี่นะ
ก็ได้ได้ไป
โอ้โฮ
หนึ่งพันบาท
เหรอคะ?
แต่ว่าณตอนนั้นคือเอ่อเป็นพี่คนหนึ่งที่เขาแบบที่เขาอยากสนับสนุน
อา
เรื่องการศึกษาของ
อืม
ของตอนนั้นยังเป็นสามเณรอยู่
ของตัวครูปาน
ครับ
เออก็ยังเขาอยากเขาซื้อไปเยอะมากเลยครับแต่เป็นรูปที่ครูปานวาดเลียนแบบศิลปินระดับ
อ๋อ
อ
โลกทั้งหลายเป็นเป็นงานที่
ืม
study เทคนิคเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วภาพไหนมูลค่าสูงที่สุด
อืม ล่าสุด มีคน ประมูลรูปครูไปนะครับแล้วก็เพื่อเอาไปช่วยเรื่องการศึกษาของเด็กที่ด้อยโอกาส
อืม
ครับ
อ๋อ
ล้านหนึ่งครับ
โว้โห
เป็นการกุศล
ใช่
หลายเท่าเลยนะคะจากพันหนึ่ง มาวันนี้เราคงได้ดูผลงาน
ครับ <laughs>
สุดพิเศษนะจากครูปานนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วความฝันของครูปานวันนี้อยากได้อะไรกลับไปคะ
ครูปานอยากได้ อยากได้ทุนให้กับ เด็กที่ด้อยโอกาส
อืม
เพื่อการศึกษาของเขาครับ
ครับ
โอ้อนุโมทนาล่วงหน้านะคะ
สาธุ
ครับ
<laughs> ครูปานพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เออ
ครูปานสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมจีบเข้ามาห้าหกปีเนี่ย
เหรออู้
จีบเข้ามาห้าหกปี ว่าจะชวนมารายการตอนแรกจะชวนไป
เออ
Super Ten
อุ๊ย
เอ้
อายุเกิน
อายุไม่ถึง
อายุไม่
เออ
ไม่ถึงมา
ถึง
อายุไม่
Super ฮันเดรด
แหมพี่
ถึงด้วย
ดีกว่า ท่านผู้การครับวันนี้ ผมไปหาครูปานก่อนจะขึ้นมาบนเวทีแล้วก็จะมีเกมหนึ่งซึ่งแบบว่า ผู้ชนะครูปานจะวาดรูปให้สดๆบนเวทีจะเป็นเกมนะเล่นกับกรรมการเ
นี
ครับ
่
ขาก็บอกผมว่าอ่ะพี่บอกเดี๋ยวต้องวาดรูปกรรมการคนนึงนะครูปานตอบว่า
วาดได้ทุกคน
นี
เขาบอกวาดให้ได้ทุกค่นเลยแล้วพี่ตอบว่า
วาดคนเดียว
โอเค
อ้าว
นี่แหละครับคือเกมของเรา
ก็ก็พี่ซุปเป็นอย่างนี้ไ
ผมว่าคุณ
ไม่แต่ครู
คุณเป็นคน
ง
เขาจะวาดให้สามคนไง
ที่ ไม่โอเคอ่ะ
เวลาในรายการถ้าวาดสามคนกินเวลานาน
เออ
เออ
ตอนคอยอ่ะตอนยังไม่เข้ารายการเวลาเยอะแยะเลย
เออ
ไม่ลองให้คุณครูเขาวาดรอเหรอคะ
เออให้ซ้อมมืออะไรก็ไป
อยากได้อยากได้อยากได้
โธ่ เอ้ย
ท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ท้าทายครูปานนะครับท่านผู้การต้องต้องคาดเดาว่ารูปใดที่เราเอามาทำเป็นเกมแล้วครูปานจะตอบยากเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีมีภาพมาบังและมีหมายเลขมาปิด
อืม
อืม
ถ้าใครทำให้ครูปานต้องเปิดหมายเลขเยอะๆ ท่านจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะและได้
อ้าว
ครับ
ภาพวาดจากครูปานได้ครูปานครับพี่ซุปของครูปานอย่าเพิ่งหันหลังนะครูปาน
อันนี้คือไม่ได้ใช้อะไรนอกจากเดาเอา
โอเค
ยืนตรงกลางเลยนะอ่าปั๊บ
โอเค
ทีมงานครับพี่ซุปขอภาพขึ้นจอครับ ตรงนี้มีภาพอยู่แปดภาพครับเป็นศิลปินที่หลากหลายแล้วก็ถ้าดูดีๆเนี่ยคือเราครอบภาพด้วยใครทำให้ครูปานเปิดหมายเลขมากที่สุดคนนั้นชนะครับใครเลือกได้รีบตอบก่อนนะครับเพราะว่าซ้ำกันไม่ได้
ผมเลือกหมายเลขสี่
พี่ป๋องหมายเลขสี่ครับ
วันเกิด
ใช้ดวงกันนะครับ
ใช้ดวงกับครู
โอ้เราไม่มีความสามารถให้ใช้เลยค่ะดูจากภาพนี้ของพวกเราเนี่ย
พี่หอย
หมายเลขเจ็ดครับ
พี่หอยเลือกหมายเลขเจ็ดครับ
อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน
โอเคครับ คือ Gen X เขาจะมีเรื่องเชื่อมโยงอะไร
ครับ
ความเชื่อความ
บางอย่าง
ครับ
เชื่อ
เชื่อมโยงบางอย่าง
พี่ไปเหมากับ Gen X เลยค่ะ
โอเคโอเค
ครูครูล่วงล้ำมาอยู่พวกเราเหรอ
โอเค Gen Gen X บางคน Gen X บางคนอ่าผมต้องคลี่คลายก่อน
อ๋อ
โอ้โห
ครูครับ
นี่กำลังลังเลแปดกับหกแต่ว่ามัน
แปดก็ยาก
แต่มันดูออกอ่ะถ้าหกเนี่ยยังไงคนเป็นศิลปินก็ต้องดูออกแต่ถ้าเปิดด้านตรงนั้นอาจจะดูไม่ออก
ต้องขึ้นอยู่ว่าเขาสุ่มเปิดด้วยนะเพราะมันจะมีตัวเลขทั้งหมดสามสิบห้าตัวเลขนะครับมาบังตรงนี้นะครับจะเป็นช่อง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 นะครับ
ใช่ถ้าเขาไปเปิดตรงไหน ใช่ งั้นงั้นก็เอาก็เอาหกค่ะ
ครูเงาะเลือกหกนะครับครูปานครับพี่ซุปเชิญยืนข้างพี่ป๋องครับ
โอเคครับ
เชิญครับครู
ทีมงานครับพี่ซุปขอเริ่มจากรูปของพี่ป๋องก่อนครับ
สำหรับภาพที่พี่ป๋องเลือกเป็นภาพศิลปินชาวไทย คุณแป้งภัทรีดาครับ
ภาพพี่ป๋องขึ้นมาครับ เนี่ยครับบังอยู่สามสิบห้าหมายเลขครูปานต้องสุ่มเลือกหมายเลขที่คิดว่าเปิดมาแล้วเราจะคาดเดาได้ถ้าเปิดแล้วตอบได้เลยเนี่ยเสียเปรียบนะครับพี่ป๋องเสียเปรียบ
ยุ่งเลยนะครูครูเอาผมพูดตรงนะครูเราเราถือว่าเราพี่น้องกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนตอนไหน ตอนไหนตอนไหนตอนไหน
เขาไปนับญาติ
ตอนไหนตอนไหนตอนไหนเป็นเราเป็นคนบุรีรัมย์หรือเปล่า
ไม่ใช่ครูบุรีรัมย์
โอเคอ่ะยังไงยังไง
อย่าให้บอกว่าเออครูสาดไปทางข้างบนก่อนดีกว่าผมแนะนำนะ
สาดไปข้างบนเหรอฮะ
สาดไปข้างบนก่อน
สาดไปข้างบน
พี่อย่าพูดอย่างนี้รู้ไหมเพราะพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาไม่เปิดข้างบนเออพี่ต้องไม่เผยนี่พี่พลาดแล้วอ่ะพี่พลาดแล้วเนี่ยพี่ต้องไม่พูดอะไรเลย
เอาผมเชื่อเรื่องดวงกับเหมือนเหมือนพี่ป๋องแล้วกันครับ
เออ
พี่ป๋องเกิดวันที่
สี่ครับ
ผมเกิดวันที่สิบสองผมขอเลขสิบสอง
อ่าวันที่สิบสองครับ
โอ้ยยากอ่ะ
ยากยากยากเพราะครูปานไปเลือกบนไง
ยากตอบเลยไหมครับ ถ้าพลิกอย่างนี้ได้เลยนะ
ตอบผิดไม่ได้ปัญหาของครูปานคือครูปานตอบผิดไม่ได้
เปิดอีกครับ
มันเป็นรูปประมาณกราฟิกอะสีแบนๆขอขอเลือกต่อได้ไหม
มากกว่าหนึ่ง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 
ขอบคุณครูครับเลือกไปได้เรื่อยๆเลยครับ
มากกว่าหนึ่งละ
ต่อไม่ได้อังั้นเอา ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
เออยากมากเลย
ยากมากเลย
พี่ซุปใจคิดถึงงานของศิลปินไทยอ่ะ
คิดถึงใครครับ
ภัทริดาประสานทองอ่ะ
คุ้นกันเลยนะ
ใช่เป็นพี่คนหนึ่งอ่ะเพราะสีพี่แป้งเขาจะประมาณนี้เขาจะป๊อปแล้วเป็น modern มาก
เป็น modern
modern ใช่
พี่แป้งภัทริดาประสานทอง
ประสานทอง
รุ่นพี่ครูเงาะนะ
ใช่
รุ่นพี่ครูเงาะที่นิเทศนะ
พี่
ใช่ภาพของพี่แป้งภัทริดาประสานทองของครูปานไหมครับ
เฮ้ยใช่จริง โอ้
จริงๆภาพเขาใหญ่นะแต่นี่เรา crop ไงเรา crop พี่ป๋องครับพี่ได้เปิดสองช่องครับ
ครับผม
โอ้ยดีใจอ่ะ
ไม่ครูไม่สาดไปข้างบนก่อนละครับหนึ่งถึงเจ็ดตั้งเยอะแยะ
ต่อไปครูเงาะนะ
ค่ะ
ทีมงานครับภาพของครูเงาะครับ
และสำหรับภาพโจทย์ของครูเงาะเป็นภาพของศิลปินในตำนานลีโอนาร์โด ดาวินชีครับ
เลือกหมายเลข
อะไร เลขเก้าได้ไหมฮะ
เลขเก้าเลขเก้าเลขเก้าได้ครับ
โอ้โห
จะไปดูใกล้ๆได้นะดูใกล้ๆได้นะ
มืดตึบเลย
ลักษณะสีลองลองวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์สีครับ
ต้องเป็นรูปโบราณ
อ้าว
ต้องเป็นรูปโบราณ
ครับ
ไม่มีความแตกของปูนอยู่
หรือจอรายการอาจจะไม่ดีนะจอเราแตก
อาจจะ แอล อี ดี แตก
texture มันแบบเหมือน
รู้แต่ครูตาดีอ่ะ
สีมันเยอะมากแล้วมันมีปูนอ่ะมันต้องต้องเป็น mural paint
mural paint
mural paint คือภาพฝาผนัง
ที่ฝาผนัง
ที่เขาเขียนบนผนังเลยอ่ะ
ครับพอจะพอจะเดาได้ไหมลักษณะงานแบบนี้ศิลปินท่านใด
ผมแต่มันยากมากเลย
ยากมากนะ
มันยาก
อยากเปิดเพิ่มไหม
เปิดครับ
เปิดเพิ่ม
เปิด
เชิญครับต่อครับ
เปิด
ไม่ต้องรีบเดาเลยนะคะครูปานค่ะ
เลขอะไรครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบครับ
โอ้โห มืดตึ๊บเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้อะไรเนี่ย
จริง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 
มืดตึ๊บเลย
มีนึกถึงใครไหมครับ
ถึงไม่ได้เลยอ่ะพี่ซุป
พอจะระบุชื่อได้ไหมถ้าต้องเดา
ถ้าเดานะถ้าเป็นไทยนะ ขอเดาว่ากลัวอินโขง
อ่า
แต่ถ้าเป็นฝรั่งขอเดา ไม่ราฟาเอลก็ดาวินชี
จะตอบไหมจะตอบไหม
ขอเปิดอีกดีกว่าครับ
ดีค่ะ
ถ้างั้นผมขอเปิดต่ำสุดเลยเพราะว่า
ทำไมไม่เปิดติดทำไมไม่เปิดติดกันงง
รูปที่ผมคิดในหัวเนี่ยมันอยู่ข้างบน
ครับ
อันเนี้ยมันแต่ภาพถ้ามันขยายมาข้างบนแบบนี้นะข้างล่างมันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องมีรายละเอียดที่บอกได้ว่ารูปนี้คือของใครเลขสามสิบครับ
เลขสามสิบเชิญครับ
รู้แน่เลยอ่ะ
The Last Supper
โอ้โหสุดยอด
ศิลปินคือ
ลีโอนาร์โด ดาวินชี
ทีมงานครับ The Last Supper ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
The Last Supper ครับถูกต้องครับ
โอ้โห
โอ้แต่จริงๆของครูเงาะโหดนะ
โหดมาก
ของครูเงาะโหดมาก
ไม่มีรูปพระเยซูด้วย
ครูเงาะครับเปิดสามช่องครับ
ค่ะสามช่องค่ะ
รูปพี่หอยเอางี้ผมเจรจาครูปานหน่อยครูปานพี่เจรจานะจริงๆในรายการวาดรูปหนึ่งแต่ว่านอกรายการวาดอีกสักรูปได้ไหมนะขออีกรูปไหมได้อีกรูปนะอ่ะที่สองนะที่สองนะ
ผมที่สองแล้ว
อ่ะที่สองนะรูปพี่หอยนะทีมงานครับภาพมาครับ
และภาพที่พี่หอยเลือกเป็นภาพของศิลปินแนวเหนือจริงซาลบาดอร์ดาลีครับ
เลือกกลาง
ครับเลือกกลางๆเหรอครับ
ผมผมผมไม่เป็นแบบเขาว่าให้ไปเลือกข้างบนเข้าแบบแล้วมันมีพิรุธเลือกไปเลยกลาง
งั้นสิบแปดครับ
สิบแปดครับ
กลางจริงๆอ่ะ
อ้าว
กลางจริงๆ
โอ้โห
นี่เห็นลักษณะของการเพ้นท์เนาะเป็นเป็นสีเป็นลักษณะการเพ้นท์มีคิดถึงใครไหมครับครูปาน
มีอยู่สามคน เรเน่มากริต
ครับแล้วใครครับ
เออคนเดียวฮะ
จากสามเหลือคนเดียว
เดี๋ยวนะจริงจริงป่ะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องมีดิ
คุณทำร้ายจิตใจผม
ครูปานจับเปิดนะ
ครับ
ครูปานอยากเปิดเลขอะไรครับ
ล่างสุดแล้วกันครับ
ล่างสุดคือ
สามสิบสาม
สามสิบสามครับทีมงานครับหมายเลขสามสิบสามครับ
เลือกเก่งว่ะ
เก่งมาก
โอ้ยเห็นแค่นี้รู้เลย
โอ้ย
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้อยู่ในชื่อเลยเออเดี๋ยวนะฮะศิลปินสเปน
ครับ
เจ้าพ่อของศิลปะแนว Surrealist
ครับ
มีรายละเอียดด้วย
ซาวาดอร์ดาลี
ดาลี
รู้ชื่อภาพก็เลยไหม
The Persistence of Memory
โอ้ยใช่
ทีมงานครับเฉลยครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหเป๊ะอ่ะ
โอ้ยไม่คิดเก่งจังเลยอ่ะ
ตอนนี้คนที่ชนะเลิศแน่ๆคือครูเงาะครับ
เฉยๆนะ
อันดับสองมีสองคน
ครับ
มีพี่หอยกับพี่ป๋องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ
ได้
เอ่อครูปานเดี๋ยวให้ทีมงานเตรียมขึ้นมาวาดรูปนะครับแล้วก็ผมจะเล่นกับพี่ป๋องกับพี่หอยว่าถามว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่ามีครั้งหนึ่งมีคนเห็นรูปครูปาน แล้วตรงเข้ามาเพื่อขอซื้อรูปแต่ไม่เอารูปเอาแค่กรอบรูปคิดว่าจริงไหม
จริง
พี่ต้องตอบไม่จริงละพี่ชา ก็พี่ช้า
คุณก็ไม่ได้ให้จังหวะอะไรคุณอยากถามก็ถามอยากตอบก็ตอบ
เขาตอบแล้ว
ผมจะต้องหาเรื่อง
คุณไม่สนใจเกม
ผมจะฟ้องคุณทั้งคู่
งั้นผมงั้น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 ผมถามเรื่องใหม่ถามเกี่ยวกับชีวิตเขาเขาเปิดร้านอาหารด้วย
อ่าใช่
เป็นร้านอาหารอีสานร้านเขาชื่อร้านอะไรก็ไก่ ปาปายาชับบี้ขอไข่ชับบี้ปาปายาเตรียมตัวเอามือลงก่อนครับยกสองมือครับ
อันนี้คือยกสองมือ
ชื่อร้านอะไรครับ
เรารีเฟล็ก
ชับปี้ปาปายาชับปี้ปาปายาใช่ไหมอันที่สองอ่ะอันที่สองชับปี้ปาปายา
เกือบแล้วอีกนิดเดียว
ชับปี้ ปาปายา
ใช่ชื่อร้านเราไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ตอนแรกตอนแรกฟังเป็นเอ่อช็อปบี้ปาปายาไม่ใช่นะครับชับบี้
ผมตรงภาษาอังกฤษ
ทีมงานครับขอเฟรมครับวาดภาพสดบนเวทีครับ
มารอลุ้นกันครับว่าครูปานจะถ่ายทอดภาพของครูเงาะแบบสดๆออกมาเป็นอย่างไร
ระหว่างนี้ตังเราลอกแรกไปดูได้ไหม
ได้ครับ
อืม โอ้โห มันดูดิ เออเป็นสไตล์แกจริงๆนะ มันมีความเป็นการ์ตูน
อ๋อตาโตจมูกเล็ก
นี่
สวยกว่าตัวจริงอีกอะ
คุณกำลังบอกตัวจริงเขาไม่สวยอ่ะ คุณเป็นคนไม่ดีนะคุณป๋อง
เรียบร้อยครับ
ว้าว น่ารักอ่ะ
ศิลปินส่งมอบภาพด้วยครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะสวยกว่าจริงจริงๆด้วย ขอบพระคุณนะคะครูปาน รัก
ทีมงานครับเชิญครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายแล้วครับ
ครับผม
โจทย์เนี่ยครับเราให้ครูปานวาดล่วงหน้าแล้วครับทีมงานกำหนดโจทย์โดยให้หัวข้อว่าความทรงจำวัยเด็กไปชมครูปานวาดภาพกันนะครับ นี่ที่บ้านครูปานเนาะ
อันนี้คือที่บ้านนะ
ร่างก่อนใช่ไหมครับ
ร่างก่อนครับใช้ดินสอสี
โอ้นี่ผสมสีครับ
โอ้ artist คุณเก่งมาก
โอ้สีสีดี
มีหนังสือด้วยครับ โอ้นี่แปลง
แปรงสีฟัน
ครูปานใช้เวลาวาดไปสองชั่วโมงครับแต่วาดไม่หยุดนะครับ
เต็มวาดไม่หยุด
อยู่ในอารมณ์ของการวาดภาพอย่างเต็มเปี่ยมเพื่อสื่อความหมายความทรงจำวัยเด็กและผลงานของครูปานก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
รูภาพใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า ความทรงจำวัยเด็กครับ
ขี่ควายเนี่ยอาจารย์
น่ารักมากทีมงานให้โจทย์ครูปานว่าความทรงจำวัยเด็กครูปานต้องการสื่ออะไรครับ
ครูปานคิดถึงตอนที่ ตัวเองตอนเด็กๆที่เลี้ยงควาย แต่ว่าเรารู้สึกมีความสุขมากเราชอบมองดูท้องฟ้า เวลาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เวลาพระอาทิตย์ตก สีท้องฟ้ามันจะเป็นสีเดียวกันคือสีชมพูพีชแบบนี้ครับ ที่เป็นสีลูกพีชครูปานก็เลยเอามาใส่ในตัว character ตัวนี้ที่ชื่อว่า cocoon ของครูปานเนาะแล้วก็เป็นความทรงจำในวัยเด็กที่เราชอบ เรียนหนังสือก็คือ ขี่ควายไปถือหนังสืออยู่ในมือไปอะไรเงี้ย ก็เลยวาด cocoon ตัวนี้ขึ้นมา ครับ
ครูปานเขาเป็นคนศึกษาหาความรู้แล้วก็รักศิลปะครับทุกอย่างประกอบเข้าด้วยกันกับการได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ทำให้เขามีวันนี้ครับและนี่คือภาพความทรงจำในอดีตของครูปานครับ
สวยมาก
ท่านผู้การครับจบรายการนะครับภาพนี้ถ้ามี art collector ท่านใดสนใจเนี่ยครูปานขายภาพนี้นะครับโดยตั้งใจว่าเงินที่ได้จะนำไปทำอะไรครับครูปานครับ
จะไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ด้อยโอกาส ทั่วประเทศเราอยากเราอยากตั้งใจ
ความตั้งใจครูปานเพราะว่า
อยากช่วย
ณวันนั้นเราอยู่ตรงนั้นมาก่อน
ใช่
เราได้โอกาสจนมีวันนี้ครูปานจึงอยากส่งต่อ
อยากส่งต่อ
กำลังใจให้น้องๆรุ่นหลังนะครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับ ท่านผู้การครับ วันนี้ได้ทราบเรื่องราวชีวิตครูปานขนาดผมที่คุ้นเคยเนี่ยยังอุทานบ่อยๆว่าโอ้มหัศจรรย์และเหลือเชื่อมากแต่บนเส้นทางนั้นนะครับประกอบไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจวิริยะอุตสาหะและ ความรักในศิลปะอย่างแน่วแน่ทำให้เขามีวันนี้ครับวันนี้ได้ทราบเรื่องราวชีวิตครูปานได้เห็นฝีมือผลงานครูปานทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
มหัศจรรย์จริงๆค่ะครูปาน คือ จุดเปลี่ยนของครูปานเลยอะคือคำว่าใส่ใจลงไปในการศึกษาจริงๆนะเอาตัวเองไปขลุกอยู่ในห้องสมุดศึกษาดูศิลปินมากมายหลายคนฟังวันนี้อาจจะรู้สึกโอ้ครูปานเป็นคนโชคดีนะจากเด็กต่างจังหวัดแล้วก็มีคนมาเห็นเขาอาจจะคิดแบบนั้นแต่เด็กคนนี้จะโชคดีได้ยังไงถ้าเขาไม่เอาตัวเองไปอยู่ในห้องสมุดวันนั้นศึกษาแล้ววาดแล้วฝึกแล้วฝนแล้วฝึกแล้วฝนไม่มีคำว่าโชคเลยค่ะสำหรับง้อนะคำว่าโชคดีมันคือคำว่าความพร้อมกับโอกาสอ่ะมันเดินทางมาเจอกัน ครูปานทำให้ตัวเองพร้อมสุดๆอ่ะจนทำให้โอกาสเดินมาหาครูปานวันนี้ครูปานเป็นต้นแบบจริงๆอ่ะเป็นต้นแบบของคำว่าเป็นไปได้อ่ะใครก็ตามที่ดูอยู่คุณจะรักศิลปะคุณจะรักดนตรีกีฬาขอให้คุณฝันไปเถอะแล้วก็ซื่อสัตย์กับความฝันเหมือนที่ครูปานซื่อสัตย์และสุดท้ายความฝันก็จะซื่อสัตย์คืนทุกอย่างให้กับค้รูปานอย่างวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ โอ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
อยากจะบอกว่าครูปานเป็นแรงบันดาลใจของพวกเราจริงๆฮะพวกเราสามคนให้ผ่านคร
ผ่านค่
โอ้ข
ับ
ะ
อบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครูปานครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของครูปานให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ King Power เนี่ยเชื่อมั่นในพลังคนไทยและเชื่อในพลังความเป็นไปได้
ครับ
ครูปานคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดครับเรื่องทุนไปมอบเพื่อช่วยเหลือเด็กๆไม่ใช่ปัญหานะครับ
ครับ
ทาง King Power ขอมอบงบประมาณผ่านครูปาน สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
โอ้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครูปานครับพี่ซุปรบกวนตรงนี้ครับพี่ซุปเชื่อว่าครูปานผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะ วันนี้ถ้าสามารถสื่อสารกับน้องๆรุ่นหลังที่กำลังตามหาตัวเองเดินตามความฝันอยู่อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับเชิญครับ
อืม อยากจะบอกว่า ทุกความฝันนั้นเป็นไปได้จริงๆครับ ขอให้คุณเชื่อในตัวเองขอให้คุณหาตัวเองให้เจอแล้วก็ มันจะทำให้เราพบทางแล้วเราจะมีวันที่ความฝันเราสำเร็จครับ
ท่านผู้การครับ มีข่าวใหม่ประกาศให้ทราบครับทีมงานส่งสัญญาณมาว่าภาพนี้มีเจ้าของแล้วครับ
อ้าว
อ้าว
ภาพนี้มีเจ้าของแล้วครับ
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มีมีมีผู้ใจบุญท่านหนึ่งประสงค์ร่วมทำบุญกับครูปานครับ
ใช
เป็นเป็นเป็นคนที่สะสมงานครูปานอยู่แล้วและ
่ เป็นคนที่สะสมงานอยู่แล้ว
และอยากช่วยเหลือเด็กๆที่ด้อยโอกาสครับบอกตัวเลขนิดนึงครับว่าผู้ใจบุญร่วมทำบุญกับภาพนี้เท่าไหร่ครับ
ส่งรูปไปให้เขาดู ว่า ครูปานจะทำบุญเรื่องการศึกษา
ส่งไปหลายท่านนะส่งไปหลายท่านแต่ว่าท่านนี้ตอบมา
ใช่ส่งไปหลายท่าน ครูปานจะทำบุญเรื่องการศึกษาเป็นรูป cocoon ขี่ควายอันนี้ เขาตอบมาว่า พี่ เอาไปเลยล้านหนึ่ง
สาธุ
โอ้โหภาพความทรงจำในอดีตนะครับ
อนุโมทนา
cocoon ขี่น้องควายภาพนี้ได้รับการนำไปดูแลต่อและมอบเงินทำบุญหนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาท
ขอบคุณครูปานมากพี่ซุปมั่นใจว่าเงินรวมกันในวันนี้ช่วยเด็กได้จำนวนมากเลยครับและนี่คือแบบอย่างของคนที่มีความฝันนะครับนี่คืออีกหนึ่งศิลปินที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับครูปานสมนึกคลังนอกครับ ขอบคุณที่มารายการนะครับครูปานครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ซุปครับ
และในวันนี้ครูปานได้เดินทางไปมอบทุนเพื่อการศึกษาส่วนแรกจำนวนเงิน ห้าแสน บาท ให้แก่โรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ วัดชูจิตธรรมาราม พระอารามหลวง โดยในส่วนของทุนก้อนต่อไปนั้น จะจัดสรรตามความเหมาะสม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเด็กและเยาวชนต่อไป ทางรายการรู้สึกยินดี และขอแสดงความชื่นชมในน้ำใจของครูปานครับ
ใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ